ก็ตอนนี้เราออกจากวัดกู้แล้วนะครับ ยังพอมีเวลาก่อนที่จะไปรับเด็กๆ เดี๋ยวเราไปวัดชมพูเวกกันอีกสักวัดหนึ่งนะครับ อยู่อยู่ในละแวกใกล้ๆกันนี่แหละครับ โอเค อ้าวพร้อมแล้ว ป้าพร้อมไหม ป้าพร้อมยัง
พร้อมค่ะ
ไปกันเลย <laughs> ถึงแล้วครับวัดชมพูเวก กำลังมีการสร้าง เอ่อ น่าจะเป็นวิหาร น่าจะเป็นวิหารนะครับ กำลังสร้างใหม่อยู่ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปชมด้านในกันดีกว่า ไปเลย เนี่ยครับ โบสถ์เก่า แล้วก็บริเวณ รอบก็คือ มีเจดีย์ มีฐานกำแพงเก่า อืม เห็นได้ชัดเลยครับ เป็น เอ่อ เป็น เป็น เป็นสิ่งก่อสร้าง สมัยเก่าที่เห็นได้ชัดแยก แยกจากส่วนอื่นๆเลย เนี่ยครับ ลองดู เดี๋ยวเราลองเข้าไปชมด้านในโบสถ์กันดีกว่า โบสถ์หลังเก่านะครับ
น้ำเข้าหรือเปล่า
อืม สวยงามครับ มีภาพจิตรกรรมฝาผนัง เก่าครับ มืด เพดานก็ยังเป็นไม้ มีภาพเขียนสี ทั้งคานแล้วก็ตัวเพดานเป็นไม้ทั้งหมดเลยนะครับ คล้ายๆกับวัดกู้เมื่อกี้ นะครับ แต่ว่า แต่ว่าที่เห็นความแตกต่างก็คือที่วัดชมพูเวกเนี่ย ตัวโบสถ์เก่าเนี่ย ไม่ได้แอ่นตรงกลางเป็นท้องเรือสำเภาเหมือนที่ วัดกู้ เดี๋ยวให้คุณป้าไหว้พระหน่อยครับ ได้ข่าวว่าปีหน้าปีชง สวยงามมากครับโบสถ์เก่า ลองชมภาพเขียน ก็ซีดเลือน ซีดเลือนตามกาลเวลานะครับ เห็นได้ถึงความเก่า เดี๋ยวขออนุญาตไหว้พระสักครู่ครับ เดี๋ยวไปเดินชมอย่างอื่นภายในวัดกันต่อ เราออกจากโบสถ์ เก่ามาแล้วนะครับ พบว่าที่ด้านหลังเนี่ย ด้านหลังของโบสถ์เลยนะครับ มีวิหารเก่าด้วย
อ๋อ
มีวิหารเก่าด้วย เดี๋ยวเราลองเดินเข้าไปชมกันดีกว่า
เราจำได้แล้วเหมือนเหมือนที่เนี่ยเขาชอบเขาชอบมาถ่ายละครกัน จำได้แต่ว่า
อืม
จำไม่ได้ว่าละครเรื่องอะไรแต่ว่าพื้นที่อย่างเงี้ยเขาถ่ายละครกันเยอะสมัยก่อน
อ๋อ
สมัยนี้ก็ถ่าย อันนี้ไม่เคยเข้าไปเหมือนกันไปดูกัน
วิหาร อันนี้วิหารครับ เนี่ย ถ้า ถ้าเป็นโบสถ์ ถ้าเป็น
วิหารกับโบสถ์ต่างกันยังไงอะ
ถ้าเป็นโบสถ์เนี่ย อ่า จะมีใบเสมาลักษณะเนี้ยนะครับ เนี่ย ประจำจุดอยู่โดยรอบ นะครับ เนี่ย อย่าง อย่างโบสถ์เนี่ย เราจะเห็นว่ามีใบเสมาอยู่ โดยรอบแท่นประดิษฐาน อ่า ใบเสมา นะครับ แต่ตัว
แล้วอย่างนี้เขาเรียกว่าอะไร
อันนั้นน่าจะเป็นเจดีย์ น่าจะเป็นเจดีย์ เนี่ย แต่ตัววิหาร
วิหารกับโบสถ์ต่างกัน
ตัววิหารเนี่ยจะ จะ จะไม่มี ไม่มีประดิษฐานใบเสมารอบนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันก่อนดีกว่า
แล้ววิหารเขาไว้ใช้ทำอะไรโบสถ์ไว้ใช้ทำอะไร
โบสถ์ก็จะใช้ในกิจการของสงฆ์นะครับ ในการ เอ่อ ทำพิธีสงฆ์ต่างๆ ส่วนวิหารเนี่ยจะเหมือนที่ให้ ให้ อ่า อุบาสกอุบาสิกาเข้ามาสักการะ โอ้โห นี่ก็เก่านะ โอ้สวยงามไม่แพ้ ไม่แพ้โบสถ์เลยครับ โอ้พระพุทธรูป
ดูดูเพดาน
พระพุทธรูปสวยมาก โอ้โห เพดาน เพดานไม้ ภาพเขียนสีสวยมากฮะ โอ้ต้องมาชมกันนะครับ วัดชมพูเวก โอ้ โห สวยงามจริงๆครับ สวยงาม มีความเก่า อืม ตอนนี้เราออกจากวิหารมาแล้วนะครับ ก็มา ขึ้นสู่มณฑปที่มีรอยพระพุทธบาทจำลองนะครับ เดี๋ยวตามคุณป้าไปเลย เดินเร็วจริงๆ สงสัยอยู่วัดนานไม่ได้น่าจะร้อน เราขึ้นไปชมรอยพระพุทธบาทกัน
อ๋อนี่น่าจะทำใหม่ แต่ประตูประตูน่าจะของเก่า น่าจะทำใหม่ที่บูรณะอยู่หรือเปล่า อ๋อไม่ใช่
โอ้ โอ้ประตูไม้แกะสลัก อันนี้ไม้เก่า สวยมากครับ อ๋อ ตรงมณฑปที่ มณฑปที่ครอบรอยพระพุทธบาทนี่ น่าจะน่าจะบูรณะใหม่ ยังใหม่อยู่เลยครับเนี่ยยังไม่เสร็จเลย
ไม่แต่ข้างบนอะเก่าเห็นไหม ข้างบนอะเก่า
เออ
น่าจะบูรณะใหม่เป็นบางส่วน
เออใช่ครับนี่นี่
เห็นไหมยอดอะไรอย่างเงี้ยเก่าหมดเลย
โหตัวตัวช่วงบน
อ๋อไม่มันจะมีบางส่วนอย่างเงี้ยก็คือซ่อมเอา ไม่ทุกอันเห็นไหม
ช่วงบนนี้เก่ามากเลยครับ นี่เก่ามากเลย แต่มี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 ชิ้นงานบางส่วนซ่อม เติมใหม่เข้าไป แต่ด้านล่างนี่เป็น เป็นชิ้นงานใหม่
เนี่ยแล้วมองออกไปจะเห็นเป็นวิหาร
อยู่ด้านหลังวิหารเลยครับพอขึ้นมาบนตัวมณฑปแล้วอยู่ด้านหลังวิหารเลย รอยพระพุทธบาทจะมี มีกระจกครอบอยู่นะครับอืมเป็นของสมัยเก่าเลยฮะ อืม ตลาดอะไรนะตรงเนี้ย
ตลาดจิตเทวันมั้ง ถ้าจำไม่ผิดอ่ะ แต่แต่ตรงเนี้ยจากจากวัดอ่ะขึ้นออกไปปากซอยอ่ะตรงไปเรื่อยๆก็จะเจอกองฉลากกองฉลากใหม่ที่อยู่กองฉลากริมน้ำอ่ะ
อ่า อ่า
อืม จริงๆเข้ามาตอนแรกอ่ะ นึกว่าวัดเล็กนิดเดียว ใหญ่มากนะ นี่มี
เป็นวัดใหญ่ครับวัดใหญ่
ไถ่ชีวิตโคกระบือตอนแรกนึกว่าแล้ววัดเล็กๆเคยมาตอนเด็ก
อืม
ๆใหญ่มากแล้วเก่ามากก็อย่างเงี้ยดูดีมีต้นไม้ใหญ่และนกเต็มเลย
สวยครับ ประตูไม้แกะสลักก็สวยมาก แต่ฝ้าเพดานของตัวมณฑปนี่ทำใหม่ละ นี่แต่งานไม้สลักนี่โห สวยจริงครับ อ้าว ให้อาหารวัวได้ด้วยนะครับ โอ้โห เรียงกันสลอนเลย น่ารักมากครับ เชื่อง เชื่องทุกตัวเลย
ฉันหรือว่าบัว
อืม
อืม อ่ะ
กินกล้วยครับ กล้วยน้ำว้านี่แหละ เมื่อกี้คุณลุงที่ดูแลบริเวณนี้อยู่เอากล้วยมาให้ แต่พากันจะกินแต่ อันที่สุกงอมๆนะครับ ไอ้ที่แบบกึ่งดิบกึ่งสุกคายทิ้งหมด
ก็ปอกให้ ไม่เอา
ใครที่บ้านใครมีกล้วยก็เอามาป้อนน้องวัวที่นี่ได้นะครับ แต่ขอสุกๆหน่อยนะ น้องวัวบอก ไอ้เขียวๆไม่เอาเลย ไม่
มันฝืดเนาะ มันแข็งอะไม่ชอบอะ มันเคี้ยวไม่ออก ไอ้กินแข็งแข็ง
ไม่เอา
เดี๋ยวปอกให้อะ
ปอกเปลือกก่อน ถ้ากล้วยมันยังแข็งอยู่ปอกเปลือกก่อน
แป๊บนึง
เขียวๆไม่กิน
อ่ะปอกให้ละ
กินไหม นั่น
แป๊บนึง ขายเปิดทิ้งด้วย อ่ะ เอาใจเอาใจยากนะเราอ่ะ
อ้าว ทำร่วงอีก